อ่ะโอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับในผมนับต้านคุงเด้อวันนี้มาเล่นแบบ Garena อาร์ วี เนาะไม่ได้ลงคลิปมานานนานก็อยากจะลงกันแหละ แต่ <laughs> ไปละส่วนมากมากไป live stream เฟซฮะ แต่น่าจะกลับมาทำ YouTube แล้วแหละ อืม มาเดี๋ยวมากดเริ่มเกมกันนะฮ่าๆนะสักตาหนึ่ง มาลองโปรแกรมอัดใหม่ด้วยแหละมันแบบยังอัดได้ดีไหม ไปไปกดไปเลยเพื่อน อือฮึถ้าเงียบก็ขออภัยนะฮะ แต่นะ ความเงียบแหละ ดีสุดละ ก็ขออภัยด้วยนะครับนะช่วงนี้นักหาวได้ขออภัยนะ ง่วงอะกำลังง่วงอะเออ ไม่คงไม่กดสักทีลูกนะ อืมจับคู่ใหม่อีกทีนะฮะ แพ้ชนะไปแล้ว ผมก็จะลงนะฮะ เรามา test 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 กันดูนะฮะ อาจจะเล่น R R R V แบบไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะนะ ก็คือแบบกึ่งหัดกึ่งไม่หัดนะฮะ กลางๆฮะ แพ้ชนะไม่เป็นไรฮะ อย่าไปซีเรียสมันมันมันเป็นเกมนะ เกมต้องเป็นแพ้มีชนะแล้วก็รู้อภัยนะฮะ อันนี้มีซินไปไหนเอ่ย เราจะเล่นขาด support ครับ มาเล่นมีนาแล้วกัน
Death lurks behind every corner.
มาเล่นมีน่าคือแบบมีน่าแบบมีน่า patch นี้มันดูแบบเก่งนะ เออ skin นี้เปิดได้จากกล่องเอ่ออะไรสักอย่างนะฮะ ว่างเองซินเขาไม่กดซินเขาไม่เลือกอ่ะซินเขาไปเลน off แหละแต่เขาไม่ได้เลือกไอ้นี่เฉยแหละ ว้าว ฝั่งนู้นเป็น carry สี่ mage หนึ่งนะฮะ ฝั่งนู้นเป็น carry อ่า ไม่มี skill หนีก็คือยอนนะฮะ คาเฟนี่มีวิ่งลาวิลมีกดสอง หลบได้หน่อยไวโอมีกิ้งนะฮะ ไม่รู้ครับผมน่าจะไปเลงยอนด้วยว่ะ <laughs> ยอนก็น่าจะน่าสนใจนะยอนเนี่ย ว้าว my god เลยล่ะ <laughs> ทำไมเครื่องช้าจังเนี่ยลูกนะ ช้าขนาดนี้ทำอะไรดีเนี่ยฮะ ไปอ่ะของเงียบแป๊บนึงนะ เออเกมมันยังโหลดไม่เสร็จไง ต้องแบบเงียบๆหน่อย เสียงดังไปเวทไว้มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกครับ อืม เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมอื่นกับเพื่อนๆดูว่าแบบมีอะไรดีหรือเปล่า ทำไมได้ได้ทำอะไรได้หรือเปล่า แต่ อืมนั่นแหละ ดีละ ผมคุยเลยเนี่ยบ่นเก่งแล้วเราเนี่ยฮะ มาเกมมาแล้วเว้ย โอ้เครื่องเน็ต ถือว่าแหลกเอาการนะ ไปไปไป ออกของ ซับนะฮะ
All kneel before my sight.
ช่วย เขาตีหนึ่งเดี๋ยวนะ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
เกลียดมากเลยอะ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่เล่นครับไม่เล่นเนี่ย
Reaper.
เดี๋ยวก่อนนะเลิกนะ เป็นแครี่ทำห้าวต้นเกมไม่ดีนะลูกนะ ระวังตายเองทีหลังแล้วกันเด้อ แครี่สองแล้วเหรอ มีใครออกโรมไหมเนี่ย เก็บปูหนีบก่อนนะ
Death beckons.
บัตโอ้โห บัตไปโดนอะไรมานะ โอ้โห รถโลจัดจัดนะฮะ โอ้ โอ้โลฮะ ผมโลมากเลย พวกคุณก็กึ่งโลกึ่งไม่โลนะฮะ ให้เม็ดกันก่อนนะฮะ ไปโอมันจะกี้ตัวนี้ไหมฮะ บัตหนู เมื่อไหร่หนูจะป่าสิลูกบัต
Mercy is weak.
อ่า บัตบอก กลับบ้าน ฮัลโหล หนูบัตแล้วกลับบ้านนะฮะ เออ เอามังกรอ่ะ มังกรไม่ได้โซมันไม่ได้มานี่หว่า
Vengeance comes for you.
โอเค คิวย้อนไปลูก
Fear the Reaper.
โหแต่ละตัว สวยครับ ดีแลก การเล่นมินเราต้องเล่นอย่างนี้นะฮะ เอ้ยพูดไปหรือเปล่าวะเล่นเมื่อกี้ เราจะเล่นโหดหรือเปล่านะฮะ <laughs> มีหน้านะฮะต้องเล่นแบบเกี่ยวให้เพื่อนฆ่านะฮะเราจะเราจะเราจะฆ่าเองไม่ได้นะฮะ เออ ที่นะฮะแบบ
All kneel before my sight.
ยังไม่กล้าลง ลงลงแรงแบบโปรแกรมอัดนี่นะครับนะ ลงโรงแรมผมโรงแรมผมน่าจะไปไลฟ์เฟซเอาอะ กลางกลางก็น่าเกี่ยวนะลาวิวแม่ง ลมเลยมันรวมรวมมา
Mercy's for the weak.
อะไรวะอะไรวะ ยังนี่ยังนี่ยังนี่ เฮ้ยไม่ได้ ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวกูฟิกเกี่ยวมึงนะ ไม่กลับบ้านอย่างเงี้ย
Vengeance comes for you.
โอเค เราได้ลมเราเราต้องโซนให้เพื่อนนะฮะ ไปถอยดีกว่า สลับนะฮะต้องสลับนะ
Death beckons.
สลับนะสลับนะฮะตอนนี้ ลูกเซเลสเทียกูแบบนะ จะเอาให้ได้นะยอนเนี่ย เฮ้ยกลางเยอะนะกลางเยอะนะกลาง
All kneel before
เฮ้ยกลาง โอเคกลางบัตบัตเคลียร์ หัวอยู่
Mercy's for the weak.
ซินซิน ซินควรกลับนะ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 ลูกซินนะ แต่ซินเขามีดูดเลือดนี่ว่ะแต่เจอแครี่อย่างนั้นก็น่าน่าเห็นใจนะ โอ้เต็มรอดเว้ย
Vengeance comes for you.
นี่อีนี่อยู่นี่ เฮ้ยซิน โอ้เยอะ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  วิวแตกนะฮะ ออกไกอานะ เฮ้ยบัส โอ้โหไม่ได้นะ เรายังไม่มีเด้งเด้งเลือดนะฮะเราอย่าเข้าไปงั้นเราก็แตกนะฮะ นึกว่าจะไหวนะฮะ ตีตีตีอะ ซินก็บอกซินกูจะเอาเว้ยเฮ้ย ไม่เอาแล้วค่ะซินถอยแล้วไม่เอาแล้ว มีหน้าอย่าไปหวังค่านะหวังแค่ ช่วยบนค่าก็พอนะฮะ จืดจืดจืดเอาดิเอาดิสองตัวบนเว้ยเออไหลไปแล้วเว้ย ไม่ใช่ไหลดิ เฮ้ยเฮียคลิปดิบนเฮียคลิปหน่อย เออ ไอ้นั่นหนึ่งตัวนะ อุ้ยเกือบตายยาสวยครับเฮ้ย เอามังกรดีกว่า
Vengeance comes for you.
บาส เฮ้ย บาสไม่มีน้ำใจแล้วกว่าจะมาเพื่อนกูจะแตกแล้วเพื่อนเอ้ย
Mercy's for the
กลับบ้านแล้วค่ะ นี่ แปดอาทิตย์แล้วเหรอเนี่ย ไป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 ให้กะ โอ้โห ลุมสามกันก็ไม่เหลือสิครับบัลโหล ฟิกมีอันติมี เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยว โอ้แต่ละตัวโอ้โหบัตเอ้ย นักบอกยังไม่อยากเข้าอ่ะ
Fear the Reaper.
โอ้โหเสียฟิกเลยเมื่อกูเมื่อกี้ บัตบัตบัตไม่กล้าเล่นเท่าไหร่วะ ถ้าบัตกล้าเล่นเมื่อกี้นะได้หมดเลยอะ สี่ตัว
Vengeance comes for you.
โอ้เกี่ยวไม่ถึงนะฮะ โอ้บัตกูไม่ใจนะ เนี่ยจะมาใจตอนที่แบบกูแบบอยู่เงี้ย บัตเขาไม่ใจนะเขามาใจตอนที่แบบผมแบบเลือดแบบ นะแค่นี้เองนะ
All kneel before my sight.
แม่ฟิกไม่มีจับไม่ได้ โอ้โหดีแลกมึงกลางโลกกันตรงนั้นเลยลูก
Mercy's for the weak.
ไหวไม่โอเค โอ้โห เอ้า บัสกูไปเอาป้อมบนโอ้ยแล้วกูละปวดหัว นั่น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  อย่างเงี้ยจะเข้า นั่น ดูความที่แบบบัสนะฮะดูบัสนะฮะ เข้าไปทำไมวะแม่งผมผมไม่เขียนไหมผมเกี่ยวแล้วมันไม่เข้านะฮะ มันอยากโซโล่ด้วยด้วยด้วยตัวของมันเองนะหิว แล้วผมเกี่ยวให้ทำไมไม่เอาฮัลโหลเมื่อกี้อะ แล้วเกี่ยวให้ทำไมไม่เอาล่ะฮะ
Vengeance comes for you.
ถ้าเกี่ยวให้เมื่อกี้ได้ ได้สี่เลยตรงกลางอะ คนเกี่ยวให้ไม่เอา ชอบเล่นคนเดียว
All kneel before my sight. Death beckons.
โอ้ยหมด ไม่ทันนะแทงแบบนะ ฟิกไม่มี ฟิกไม่มีอะเพื่อนโทษ โทษที ฟิกเมียเมื่อกี้เนี่ย บอกเลย แตกสี่อะเมื่อกี้ กูโดน ลาวิวใช่ไหมหย่อนได้เมื่อกี้ ไปยืนกับไฮต้องไปเล่นกับไฮเตะบ่อยๆละแม่ง ไฮเตะเล่นดี บัตเล่นหาเหวอะไรก็ไม่รู้ บัตกับไอ้ต้องไปให้เล่นกับไฮเตะกันดีเลย ดีแลกอะเอออีอีอีชาอันติไปแล้ว
Mercy's for the weak.
อุ้ย ไม่ตายไปได้ตัวหนึ่ง
All kneel before my sight.
เมื่อกี้กดฟิกไปติดแต่แต่แต่ก็ยังได้คิวตัวหนึ่งอะโอเคลูก เนี่ยมันชอบอยู่รวมกันไงอย่างนั้นอะชอบมากเลยอะ
Fear the Reaper.
ปั่นพันหกฮัลโหล โอ้โหแตกนะฮะตอนนี้ อาบัสอาบัสเข้าไปอีกอ่ะ ไม่รอดครับ โอ้ปั่นหมด ไม่เหลืออยู่ดีนะฮะ ดีเลกรอดนะฮะ รับกระสุนให้ดีเลกไหม ไม่นะฮะ ซินบอกซินอยากเคลนซินไปแล้วค่ะนซินไปกลางนั้นค่ะ
Vengeance comes for you.
ซินลูกซิน อ่าลูกซินแตกนะลูกซินนะฮะ ต้นเกมอย่างดีนะฮะ เกมเริ่มเริ่มเดินเดินเดินแจกทีละตัวนะฮะนี่แหละ จะแพ้กันอย่างนี้แหละ
All kneel before my sight.
เนาะ นี่หรอกอันนี้เข้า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 เดียวเองผิดเองอะ ไม่รอทีม อืม เอาเป็นอย่างนี้แหละ ผมแทงได้แค่คนเดียวไงแม่งแบบ โอ้โห ตึงอยู่นะจ๊ะนี่ ตึงอะถ้ามันแบบเกินยี่สิบทีอะก็ตึงเลยอะเล่นในห้าปกติแม่งตึงยังตึงขนาดเนี้ยฮัลโหล
Death beckons.
แรงไม่ต้องห่วงอะเออลายเด็ดยาวๆอะ <laughs> บอกแล้วตอนนี้แบบผมไม่ได้เสียฟงเสียฟิกเสียอะไรสักอย่างนะ อีชาอยู่ด้านบนนะเอาแล้วครับ โอ้แต่ตัว ซึ่งบัตกูบอกไม่เอานะ อืม เดี๋ยวซินกูไปเอาป้อมฮะ หล่มแตกนะตอนนี้ จะตายหมดอยู่แล้วอืม
Vengeance comes.
ดูดิ ตายเลยไงดูไปบัตอะ ตาย
All kneel before my sight.
อู้ไม่ตาย เว้ย มันจะเตะซ้อนเนี่ยตายยังไงวะ เอาไอยอนเนี่ยไอยอนเวนเนี่ย อ่าหมดนะฮะตอนนี้ เกลี้ยงนะเกลี้ยงบอกเลย อาจจะ อ้าว
Death beckons.
ไม่เข้านะตีไม่เข้านะฮะ รอคลิปตอนเนี้ย ตีดิจบดิ เออ รีแลกเนี่ย เล่นโอเคนะทำเป็นเลยอะ ซึ่งแคลรี่บอก no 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 ไม่จบไม่จบ อืม ชนะฮะ victory นะฮะ ไฮยาเตะน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะฮะ ไม่ต้องได้หรอก น่ามันได้เลยแหละ เพราะมันตายแค่ตัวเดียว ตัวสองตัว <sighs> เหนื่อยนะ เหนื่อยใจนะตอนนี้เหนื่อย
As swift as the wind, as gentle as the
อืม ซึ่งบัตเขาไม่ ไม่ค่อยเล่นกับผมสักเท่าไหร่นะฮะ คือแบบ ผมเกี่ยวให้เขาก็แบบไม่แบบมาแบบดูมาอันติให้ เออ ทำไงอ่ะ อืม ผมเนี่ยเล่นโอเคอยู่นะครับเนี่ย อืม มีหน้า เนี่ยลูกได้รับตีนไปแสนแปดฮัลโหล damage เก้าหมื่น เป็น roam ที่ damage เยอะกว่าป่านะฮะ เออ งงเด้ งงเด้ <laughs> งงเด้ อ้าว เบอร์เข้านะ เราไม่รับก็ฮะ อ่ะ ก็ขอจบ ไว้ที่นี้ก่อนนะฮะ เออเนาะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องตันคุงด้วยนะครับนะ ไว้จะมาเล่นกันอีกนะฮะ